โอกาส เรายังไม่มีโอกาสเลยนะ
อ๋อโอเค นี่มีห้องวอร์ดไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่มีห้องวอร์ดนะ
อันนั้นมันโรงเรียนนะคะอ่ะเรียนเชิญอ่ะเชิญนะคะเรียกชื่อขึ้นมานะคะอ่าเด็กชายเนตรไทยเจริญชั้นป สาม นะคะ
อ่า
อาทีละคนไหมคะหรือเรียกทีละหมดเลย
ทีละคนนะครับ
นี่ สวัสดีครับนี่เอ่อเอาเรียนเก่งๆตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะเด็กชายมนัสพงษ์รัตนขวัญเรือนนี
คร่ับ
เอานี้ล่าเริงมีความสุขเลยสิได้ได้ทุนการศึกษาขอบคุณยิ้มเนี่ยไอ้ที่ยิ้มเนี่ย ยิ้มแต่ยิ้มเออ ยิ้มอ่า
น้องเขางงๆอยู่ฮะเขางงๆอยู่ฮะ
อ่ะยืนยืนยืนรอกันก่อนนะ
เออ ครับ
อ่ะเด็กชายณัฐวัฒน์มาเลยเด็กชายณัฐวัฒน์ปรับนอกนี่ในยิ้มแป้นมาตั้งแต่แบบกระไดเลยนะคะ นี่ ถูกเพื่อนหยิบตีนมาด้วยค่ะนิ้วนิ้วนิ้วโป้งในนิ้วเท้าม่วงใช่ไหมคะ
โอ้ยตายตายตาย
อ่ะเด็กชายระพีอินอยู่ นี่ อ่ะยิ้มหน่อยเลยดีใจเออถือซองผิดด้านด้วยไม่เป็นไรนะคะ อ่าเด็กชายสันติสุขค่ะพรหมสิริ สันติสุขอ่ะสติค่ะอ่า นี่เออหน้าตาดูเป็นเด็กเรียนเก่ง เป็นตุ๊ด ไม่มีว่าเขาเป็นตุ๊ดแล้วปากเธอแดงเชียว อ่าเด็กชายณัฐวุฒิมาเนี่ยเด็กชายณัฐวุฒิโอ้ตัวเล็กนิดเดียวอายุเท่าไหร่ลูก โอเค ณัฐวุฒิกี่ปอะไรเนี่ยปสองปสอง ตัวเล็กนี่เพราะเป็นเด็กหรือเพราะหรือเพราะไม่มากินข้าว ตัวเล็กจังเลยอ่ะเธอนะ ตอนปสองใช่ไหมฉันก็ตัวเป็นเล็กนี้แล้วนะ อ่ะน้องนิรุตมาเลยน้องนิรุตปห้านะคะเย่ ยินดีด้วยขอให้ตั้งใจเรียนนะคะรักษาความดีเหมือนกับกระเทยรักษาความสาวนะคะ
ตายตายตาย
สุภาษิตเขาเปิดปี้ปลดหมดเด็กชายณรงค์ฤทธิ์มาเลยเด็กชายณรงค์ฤทธิ์
ครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ อาเด็กชายบริวัตรค่ะ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นี่โอ้โห ทำไมป ห้ากับไอ้ยปหนึ่งกับปห้ามันมันสูงต่างกันเยอะจังวะ อ่ะและเชิญน้องชนลชัยนะคะพรหมวงศ์ชั้นมสามนะจ๊ะ เอ โหตบดีใจด้วยใหญ่ อ้าวขอเอาทุกคนปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยแล้วให้พี่ๆด้วยอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปร่วมกันหน่อยหน่อยไหมอ่ะน้องๆก้าวขึ้นมา ค่ะ อ๋อโอเคนี่ตอนนี้มีตัวแทนอ่ะนะคะเราเอ่องานบุญงานมงคลมอบทุนการศึกษาให้
ใช่ครับผม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตัวแทน
ฮะ
กล่าวขอบคุณพี่แกงส้มหน่อยนะคะ
ไหนครับ
เราเลือกคนที่น่าจะน่าจะพูดจาได้รู้เรื่องที่สุดนะคะ
ครับ
น้องณัฐวุฒิค่ะปสองค่ะ
ครับผม
จริงๆสคริปต์ก็บอกอย่างนั้น
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิ ธนพงศ์ครับ ชั้นป สอง ครับ อยู่บ้านวาจาครับ เป็นตัวแทนจากบ้านมหาเมฆครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณพี่แกงส้มมากครับที่มาร้องเพลงครับ
ยังไม่ได้ลองเลยเขามาเขามาให้ทุนการศึกษาก่อน
การศึกษาให้ผม
อุ้มอิ๊บเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอะไรนะถ่ายรูปตอนนี้เร็วเหมือนพ่อแม่ลูกเลย อ่ะต่อต่อนะคุณต่อ
ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับ ให้ร่ำรวยครับ
เอ อ่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะขอให้เรียนเก่งอย่างนี้ตลอดไปอ้าวก็จะกระเถิบขึ้นมาถ่ายรูป
มาเรามาถ่ายรูปรวมกันสักหนึ่งรูปมาข้างหน้าเลยครับ
นะคะ
มาข้างหน้าเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้หนึ่งหนึ่งช็อตกันนะหนึ่งช็อตการศึกษากันนะ
อ่าโอเค อย่าบังเพื่อนนะอย่าบังเพื่อนนะ โอเคกระเถิบมาฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งนี้คนหนึ่งอ่า โอเค
ตัวสูงไปเถอะเอาเอาเอาได้เอาเถอะ ตัวไหนคะ อ่า เนี่ยนะอ่า แล้วก็มมมสามเออโอเคโอเค กล้องนะคะ อันนี้ยังไม่หายโศกเศร้าอีกเหรอเพราะคุณยิ้มยิ้มหน่อยสิพวกคุณ อ่ะได้ยังคะอ่ะโอเคนะคะแล้วต่อไปนะคะตบมือตบมืออีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวอยู่อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ อยู่ด้วยกันก่อนนะครับมา
เรามีตัวแทนนะคะเป็นผู้แทนจากบ้านมหาเมฆนะคะเอ่อจะขึ้นมากล่าวขอบคุณนะคะ
ครับผม
เอ่อเชิญคุณประภัยศรีคงเสถียรนะคะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆนะคะ นะคะ โอเคอ่ะก่อนก่อนที่เอ่อพี่ประภัยศรีจะจะพูดอะไรนะคะ วันนี้เรามีเอ่อเงินบริจาคนะคะจากน้องแกง จากแฟนคลับเอ่อจากน้องแกงจากครอบครัวนะคะจากแฟนคลับแล้วก็มีสมทบจากเอ่อบ้านพี่ฮั่นแล้วก็พี่แบบแบบด้วยนะคะอาจจะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะขึ้นขึ้นมอบ เงินบริจาคร่วมกันนะคะทำยอดไปได้ในปีนี้นะคะหนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท โอ้โห ได้เยอะมากเลย นี่นะคะ โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่พี่ไพศรีพี่ไพศรีเอ่อกล่าวกล่าวขอบคุณนิดนึงนะคะ อ่ะ
ในนามของสถานสงเคราะห์เด็กบ้านมหาเมฆนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณน้องแกงส้มพร้อมครอบครัวแล้วก็สมาชิกแฟนคลับทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนสถานสงเคราะห์นะคะแล้วก็พิจารณาใน ในส่วนของบ้านมหาเมฆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จัดกิจกรรมให้กับพวกเราได้รับความรื่นเริงบันเทิงนะคะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้นะคะขอให้ลูกๆนะคะฟังไว้ว่าพี่ ได้ให้ ความหมายในเรื่องของการอยากได้ได้ยังไงบ้างพ่อแม่ฟังมาตั้งแต่แรกว่าถ้าอยากได้อะไรต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ ขยันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาเองนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องทำนะคะทุกคนจะต้องให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็ ในวันนี้ซึ่งเป็นงานคล้ายวันเกิดของน้องแกงส้มนะคะ ขอทุกคนในบ้านมหาเมฆนะคะช่วยร้องเพลง Happy Birthday นะคะดังๆนะคะพร้อมกับแฟนคลับด้วยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามพร้อมกันค่ะ
เออเออ อีกรอบนึงค่ะ Happy birthday
Day to you
ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
ขอให้มีความสุขนะคะสิ่งใดที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครั บขอบคุณครับ
ค่ะอ่า ลงลงเลยนะคะ อาทางทีมงานคะลายน้องลงเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะพี่ไพศรีค่ะ นอกจากเพลง Happy Birthday แล้วนะคะ
ครับผม
น้องๆวันนี้วันนี้ทางทางเอ่อบ้านมหาเมฆเนี่ย เขามีการแสดงพิเศษนะคะ
โอ้
ตั้งใจซุ่มซ้อมมาเป็นเวลากว่า สิบ นาทีเลยนะคะ
อ่าแล้วฮะ